เวลายกอันนี้ลงก่อนเดี๋ยวสเกามันเห็น
ผม เอาไว้ นี่ผ่านมาเจอครับ ทำเหนือครับจุดอะไรไม่รู้นะ
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์
ตอนนี้มองเห็นไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
มีสเกลอยู่ แต่จุดอะไรนะผมไม่ทราบนะ
ลุ้นว่าเขาจะวอบอกไหมเห็นดูซ้ายมือดูซ้ายมือ ซ้ายมือเขายืนนะทำอะไรกัน
นี่ทำอะไรกัน เนี่ย
เรียบมอเตอร์เวย์ลาดกระบังครับ
จุดอะไรไม่รู้นะผ่านมาเจอ
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจกด Subscribe โอ้ ป่าโน
สวัสดีครับ
พาไปเยี่ยมชม หลังจากที่เมื่อวานน้องเล็กลงแล้วลงสอบถามไม่ได้ เพราะว่าน้องเล็กอยู่ข้างมอเตอร์เวย์เมื่อวานนี้ วันนี้เลยมาเยี่ยมชมให้ถึงที่เลยสน.ลาดกระบัง เมื่อวานนี้น้องเล็กอยู่ข้างๆเมื่อวานนี้น้องเล็กยืนอยู่ข้างในเนี่ย แล้วก็ถ่ายออกมา แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไล่น้องเล็กหนี เมื่อวานนี้ วันนี้เลยมานำเสนอให้ถึงที่เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ <coughs> สวัสดีครับสวัสดี มาให้กำลังใจตำรวจ อย่าไร้สาระอย่าไร้สาระเห็นไหมผู้กองบอกอย่าไร้สาระ
ทำงานไปเราทำงานของเราไป
ด่านแบบนี้ก็มีในประเทศไทยเนาะ ผู้กองด่านแบบนี้มีในประเทศไทยด้วยเหรอ อ๋อสารวัตร ตั้งด่านแบบนี้ได้เหรอ
ได้ครับได้
โอ้ตายแล้ว
ข้ามถนนมานี่เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังมา
ประเทศไทยจงเจริญ นู่นสเกล นู่นสเกล นี่ด่านแบบนี้ก็ตั้งได้นี่ด่านแบบนี้นี่ ไม่เป็นไรไม่ได้กีดขวางใครไม่ได้กีดขวางใครไม่เป็นไร ทำหน้าที่ไปทำหน้าที่ไป ไม่ได้กีดขวางใครนะ ไม่ได้กีดขวางใครนะนี่ อันนี้รั้วกั้น นำเสนอนำเสนอ สารวัตรจะดูอะไร สารวัตรจะดูอะไรครับสารวัตร
ตรวจสอบเราหน่อย ขออนุญาตตรวจสอบเราบ้างเราตรวจสอบตำรวจเนี่ย
อ้าวสเกลไม่ยืนดักแล้วเหรอ สเกลไม่ยืนดักแล้วเหรอ
เราเป็นผู้บังคับบัญชาผมไหมมาสั่งผมเนี่ยเราเป็นผู้บังคับบัญชาผมไหม
ไม่ เมื่อกี้เห็นยืนดักอยู่
ก็ยินด่าก็ผมเรื่องของผมไม่มีอำนาจมาสั่งผม
เอาเหรอไม่ผมไม่ได้สั่งผมถาม
ก็ไม่มีอำนาจ
มันเป็นคำถามไม่ใช่คำสั่ง
จะมาบอกก็บอกผมว่าให้ผมไปยืนทำไมล่ะผมจะอยู่ตรงไหนก็เรื่องของ
โอ้เมื่อกี้เห็นยืนดักอยู่นู่น
ก็ไปดูมา
ไปดูอะไรครับไปดูอะไรไปดูอะไร ไปดูอะไรถามหน่อยไปดูอะไร ไปดูอะไร
อย่ามาสั่งผมถ้าเราไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาผ้ม
โอ ยผมถามว่าไม่ยืนดักแล้วเหรอ
เกาหน้าครับผม
เอาก็นั่นไงผมก็ถามไงผมบอกว่าสเกลหน้ายืนอยู่นู้นไม่ยืนดักแล้วเหรอทำไมต้องเดินเข้ามาแค่นั้นเอง
อย่ามาสั่งผม มันก็เป็นเรื่องของผม
เอาผมไม่ได้สั่งคุณ
เราเป็นผู้บังคับบัญชาผมไหมล่ะ
ผมสั่งคุณหรือยัง
ไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาผมนะ
ฮะผมสั่งคุณหรือยัง
มาสั่งผมมันไม่ใช่เราไม่ใช่ผู้บังคับบัญชา
ผมไม่ได้สั่งคุณ
ปล่อยเขาทำ
อยากตั้งก็ตั้งไปดิอยากตรวจก็ตรวจไปดิ
อย่าขัดขวางแค่นั้นแหละให้เขาทำงานไป
มันขัดขวางตรงไหนสารวัตร
พี่บอกว่าอย่าแค่อย่าขัดขวาง
ก็นั่นแหละมันขัดขวางตรงไหน
ทำไปอย่าแค่นั้นเองทำไปเลย
แบบนี้ประเทศไทยเขามีเหรอ แบบนี้ประเทศไทยเขามีเหรอ
เนี่ยครับประเทศไทย
เหรอ เพราะว่า ดูด่านตัวอย่างไหมเคยดูด่านตัวอย่างไหม
ทำงานไปเลยครับ
เคยดูด่านตัวอย่างไหม
ไม่ได้ยินมานี่ก่อนเร็ว
โอ้แสดงว่าสารวัตรหูไม่ดีไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไว้เข้าไปคุยกันใกล้ๆตอนนี้ดูวิธีการตั้งด่านก่อน นะ หนูไปทำงานไป
ว่าไปไม่เป็นไร
ผมก็ยืนของผมอีกผมก็ทำงานเนี่ย
นู่น
เขาเรื่องเขา
เมื่อกี้ยืนอยู่นู่น
หมิ่นประมาทแค่นั้นพอ
เมื่อกี้ยืนอยู่นู่น
นะรู้อยู่แล้วนะ
พอเห็นไลฟ์สดรีบดิ่งมาเลย
ก็ผมมาดูไงก็ผมก็
โอ้
เดินไม่ได้เหรอ
เป็นจุดตรวจของสน.ลาดกระบังเมื่อวานนี้น้องเล็กไหลอยู่ตรงนู้นนะครับไล่น้องเล็กหนี วันนี้ก็เลยมาดูให้ถึงจุดเลยว่าด่านนี้มันคือด่านอะไรมันคือจุดอะไรนะครับถ้าจุดสกัดมันต้องมีเหตุนะ ถ้าจุดตรวจมันต้องมีป้ายชื่อผู้คุมด่าน แค่นั้นแหละ มันไม่ได้มีอะไรมากมายเลย ประเทศไทยมีอยู่สองอย่างจุดตรวจกับจุดสกัด นะ จุดสกัดก็คือต้องมีเหตุ จุดตรวจก็ต้องมีป้ายผู้คุมด่านแค่นั้นแหละมันไม่มีอะไรเลย แต่ที่เห็นนี่มันคืออะไร ป้ายหยุดตรวจอันเดียว มีป้ายหยุดตรวจอันเดียวนะครับ ตำรวจหมวกทองเกือบทั้งโรงพักเลยหมวกทองของสน.ลาดกระบัง นี่ยืนเป็นสเกลหน้าอยู่ตรงนู้นพอเห็นผมไลฟ์รีบวิ่งข้ามถนนมาเลย
นี่ผมก็ปฏิบัติหน้า ปฏิบัติหน้าที่ผมก็ทำอยู่เนี่ยนี่
เอาเหรอ
นี่ก็ดูดิ
ไม่ใช่บนถนนเหรอ
เราก็ดู
ไม่ใช่บนถนนเหรอ
นี่มาดูดิ
อันนี้บนฟุตบาท
ผมจะยืนได้ไหมล่ะ
อันนี้เขตปฏิบัติหน้าที่เหรอ
ผมยืนได้ไหมล่ะ
ไม่เมื่อกี้บอกเขตปฏิบัติหน้าที่เหรอ
ยืนได้ไหมผมถามว่าผมยืนได้ไหม
ได้ แล้วเขตปฏิบัติหน้าที่เหรอตรงนี้
ผมไม่คุยกับคุณ
ไม่คุยไม่ต้องมาคุยเดินมาสักไกลเลยโอ้โหแล้วไม่บอกไม่คุย เดินมาสักไกลเลยนู่น
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เดินมาจากนู่น
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
มันเยี่ยมอยู่แล้วสารวัตร นี่ระดับสารวัตรนะเนี่ยระดับสารวัตร ยกนิ้วให้เลยอ่ะ ยกนิ้วให้เลยครับ สุดยอดมากครับ สุดยอด สารวัตรสน.ลาดกระบังนะครับ นู่นมาถึงขอดูบัตรก่อนเลย มาถึงนี่ขอดูบัตรก่อนเลยสุดยอด ตรงนี้ที่เขาตั้งเพราะอะไรครับเพราะว่ามันมีบริเวณเนี้ยเนี่ยบริเวณเนี้ยนี่ มันเป็นบริเวณเนี้ย และตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย มันไม่มีบ้านคนมันไม่มีบ้านคนมันไม่มีบ้านที่อาศัยเห็นไหม โอ้นี่คือการสร้างภาพเลยเนี่ยคือการสร้างภาพ มาเมื่อกี้นี่โอ้โห ดู นี่ อุปกรณ์ น่าจะตั้งนานแล้วนะท่านตั้งนานหรือยัง
อันนี้รถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับผมทำถูกต้องนะครับเดี๋ยวฟังผมก่อนนะครับเมื่อกี้ท่านบอกว่าผมถ่ายรูปอันนี้รถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนถูกต้องไหมครับ
ท่านตั้งนานหรือยัง ครับ ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแล้วท่านจะดำเนินการยังไงต่อทีนี้
ก็ถ้าทำบันทึกตรวจยึดนะครับไม่ติดแผ่นป้ายนะครับผม
บันทึกตรวจยึดอ๋อครับผมก็แค่นั้นเองครับ
ผมทำถูกต้องนะครับ
ครับผมครับ
รู้เรื่องนะครับ
ผมบอกว่าท่านทำผิดหรือยัง
ไม่เมื่อกี้
ไม่ผมไม่ได้บอก
คุณบอกว่าผมชักภาพก็ผมอธิบายให้ฟัง
ก็ท่านถ่ายภาพเมื่อกี้ผมก็บอกว่าท่านถ่ายภาพ
ผมก็อธิบายให้ฟังไงครับเดี๋ยวมัน
ไม่มันผิดไหมผมบอกว่าท่านถ่ายภาพมันผิดไหม
ไม่ติด เดี๋ยวผมอธิบายให้มันถูกต้องไงครับ
ก็ใช่ไงผมไม่ได้บอกว่าท่านทำอะไรเลย
งานไปทำงานไปเราทำงานของเราไป
ผมอธิบายนะครับรถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ
ครับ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 
แต่เขาขัดขวางเราแค่นั้นแหละเขาอยากทำอะไรเขาทำไป
สุดยอดเลยอ่ะ สุดยอดสารวัตรช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจสารวัตรสน.ลาดกระบังหน่อยครับ ไหนเมื่อกี้ท่านยกนิ้วโป้งให้ เมื่อกี้ท่านให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ประชาชนเราก็ต้องช่วยกันให้กำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจสารวัตรหน่อยนี่นะครับ ตำรวจเก่งๆตำรวจขยันขยันเราต้องให้กำลังใจนะครับ เพราะผู้บังคับบัญชาจะได้รู้ว่าในหน่วยงานของท่านมีตำรวจเก่งๆมีตำรวจที่เสียสละนะครับ มายืนปฏิบัติหน้าที่นะครับ ท่านจะได้รู้ว่าลูกน้องท่านทำงานขยันขันแข็งขนาดไหน ไม่ใช่ว่านั่งอยู่แต่ในออฟฟิศแล้ว สั่งให้ลูกน้องมาทำนู่นทำนี่ท่านไม่รู้ เพราะว่ากล้อง CCTV ในการที่ดูไลฟ์สดดู แบบเรียลไทม์ในขณะที่ลูกน้องท่านปฏิบัติมันไม่มีนะครับ ระเบียบในการตั้งจุดตรวจเขาก็บอกแล้วต้องมีกล้อง CCTV ที่สามารถดูได้แบบเรียลไทม์นะถ้าเป็นจุดสกัดเนี่ยถามว่าสกัดอะไรมันมีเหตุอะไรอันนี้เขาไม่ตอบหรอก ผมกล้ายืนยันเลยว่าสารวัตรไม่ตอบนะครับเขาจะบอกว่าคุณมีอำนาจอะไรนี่เหมือนตำรวจคนนี้ คุณมีอำนาจอะไรมาสอบถามผมคุณมีอำนาจอะไรมาสั่งผมนี่เขาจะพูดอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องสอบถามครับเรานำเสนอ
ดีแล้วพี่ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
นะครับ แต่อยากมาถามผมนะนี่เดินมาถามผมนะ
ไม่ถามเลยผมไม่ถาม
เดินดิ่งมาจากนู่นเลยโอ้โห สุดยอดมาก แบ่งปันบรรยากาศครับ ผมเมื่อวานนี้ผมจะมาแล้วเมื่อวานนี้นะ เมื่อวานนี้ผมตั้งใจจะมาแล้วแต่พอดีเขาเลิกก่อนที่เมื่อวานนี้น้องเล็กอยู่ข้างนอกน้องเล็กยืนถ่ายข้างนอก เขาไล่น้องเล็กหนีเพราะว่าเขาบอกว่ามันกีดขวางการจราจรนะครับ แต่บริเวณที่พวกเขาตั้งเนี่ยมันเป็นแบบนี้ เห็นไหม มีป้ายหยุดตรวจอันเดียว ส่วนไอ้กลวยนี่เพิ่งมาเสียบเมื่อกี้นี่ไอ้กระบองไฟเนี่ยเพิ่งมาเสียบเมื่อกี้ <coughs> คนนี้10ตำรวจเอกนะครับ10ตำรวจเอกที่เป็นผู้คัดกรองเนี่ยจะเป็นผู้ที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความสามารถพิเศษนะครับว่ารถคันไหนต้องสงสัยคนไหนต้องสงสัยนะครับคนนี้จะเป็นคนคัดกรองคนแรกแล้วจะส่งให้กับคนที่ยืนอยู่ข้างหลังนะครับในการตรวจคัดกรองอีกทีนึงนะครับเพราะฉะนั้น รถทุกคันที่จะถูกเรียกหรือไม่ถูกเรียกจะต้องอยู่ที่ดุลพินิจของคนนี้คนเดียวนะครับคนนี้จะเป็นคนคัดกรองจะเป็นคนคัดแยกว่าคันไหนสมควรที่จะตรวจคันไหนสมควรที่จะเรียกคันไหนสมควรที่จะปล่อยก็คือคนนี้นะครับก็คือคนที่ยืนอยู่หน้าด่านนะครับส่วนข้างหลังนั้นมีหน้าที่รับช่วงต่อจากคนนี้นะครับสรุปก็คือคนนี้ จะเรียกใคร อยู่ที่ดุลพินิจของคนนี้นะครับ ซึ่งสารวัตรมีหน้าที่ยืนกำกับดูแลนะครับสารวัตรมีหน้าที่ยืนกำกับเลยปกติแล้วสเกลจะต้องยืนอยู่หน้าด่านนะครับแต่วันนี้สเกลรีบมานะครับเพราะว่าสเกลท่านจะรีบมาเข้ากล้อง วันนี้มีการไลฟ์สดไปทั่วโลกนะครับนานๆจะมีการไลฟ์สดไปทั่วโลกสักที เป็นการเผยแพร่การปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจหมวกทองสภ.ลาดสน.ลาดกระบังนะครับสน.ลาดกระบัง เรามานำเสนอนะครับ นำเสนอจุดอะไรก็ไม่รู้ นะ แต่ที่ผมรู้ ระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีอยู่2อย่างนะครับส่วนด่านไม่ต้องพูดถึงนะครับ ด่านมันจะเป็นด่านความมั่นคงด่านถาวรด่านตรวจคนเข้าเมืองอันนั้นคือด่านนะครับ แต่ในระเบียบที่ตำรวจปฏิบัติ ทั่วๆไปมันก็คือจุดตรวจกับจุดสกัดนะครับนี่คือระเบียบทั่วๆไปที่สามารถทำได้นะครับ จุดตรวจจะต้องรับอนุมัติและอนุญาตจากผู้บังคับการนะครับ จุดสกัดจะต้องมีเหตุจำเป็นฉุกเฉินเร่งด่วนเท่านั้นถึงจะตั้งได้นะครับ นะ อันนี้คือระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ แล้วก็อีกระเบียบอีกอย่างหนึ่งนะครับในการออกปฏิบัติหน้าที่ตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับ เจ้าหน้าที่ทุกนายจะต้องติด body camera นะครับและจะต้องเปิด body camera ทุกคนนะครับ ดู เอา
ไม่บัตรประชาชนเราล่ะ
เดี๋ยว
บัตรประชาชนเราบัตรประชาชนเรา
อย่าเพิ่งบันทึกภาพก่อนบันทึกภาพก่อน
บัตรประชาชนเรา ผมถามว่าบัตรประชาชนเราอยู่ไหนน้อง
เดี๋ยวเอาให้ อยู่ในรถปาไปเอา
เชิญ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 
เดี๋ยวดูก่อน
ผมบันทึก
พี่อย่าเพิ่งบังอย่าเพิ่งบัง
ผมบันทึกผมบันทึก
อย่าเพิ่งบัง
ผมถามว่าบัตรประชาชนคุณล่ะ
ผมตอบแล้วว่าอยู่ในรถอยู่ในรถ
อยู่ไหน อยู่ไหน
ลาดกระบัง 2ลาดกระบัง20กองกำลัง
เอา ได้ยินผมไหมผมประตูอย่ากระชากอย่ากระชาก
ไม่ได้ใช้ชาติผมควบคุม
ผมจะพาไปเอาบัตรประชาชน
ผมควบคุม
เอาบัตรมาผมจะตรวจสอบคุณแล้ว
อยู่ในรถผมจะพาไปเอา ในรถไปเอาในรถ เอาแน่
เอาแน่ ก็ผมบอกเอาแน่
อย่าละ
ใจเย็นใจเย็น
สารวัตรผมไม่ได้ขัดขืนนะ
นี่
ผมไม่ได้ขัดขืนนะ
รู้แล้วดูก่อนไหมกู ดูก่อนอย่าเพิ่ง
ก็จะไป
ผมไม่ได้ขัดขืนนะสารวัตรผมไม่ได้ขัดขืน
อย่าเพิ่งคุยได้
คุย
ผมไม่ได้ขัดขืนนะปล่อย
หยุดนะ
เข้าโรงพักโอเค
ไปของแขนนี่พี่ต้องของแขนเรา ของแขนเขาลงไป
กำลังเลิกวอติดตามคน